ครับยามเช้าครับแม่แม่ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อควานและครอบครัวจะพาแม่มะลิไป ใส่บาตรที่วัดครับ ครับวันนี้ก็ แม่มะลิก็ถือ กับข้าวถือดอกไม้ไปวัดแล้วครับ พร้อมกับลูกสาวมาด้วยครับ ถือมาดีๆแม่มะลิเอาไปใส่บาตร มีทั้ง กับข้าวมีทั้ง ดอกไม้หลายอย่างครับ ฝากแม่แม่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ถือมาดีๆ มากับลูกสาวครับวันนี้วันหยุด ไม่ได้ไปโรงเรียนวันอาทิตย์ครับ ถือมาดีๆแม่มะลิ ตอนนี้พาไปใส่บาตร ทำบุญ ลูกจะได้แข็งแรงด้วยแม่จะได้แข็งแรงด้วย นี่บริเวณวัด วัดป่า ลูกสาวก็พาแม่มะลิมาทำบุญใส่บาตรครับวันนี้ครับ มานี่เลยแม่มะลิ ต้องดู ถือมาดีๆ ลูกสาวพามาครับวันนี้มาทำบุญใส่บาตรที่วัดครับ นี่คือบริเวณวัด ป่า ลูกสาวรับไว้ก่อน ถึงวัดแล้ว ครับตอนนี้ก็ยังอยู่บริเวณวัดอยู่ครับ ยังไม่ได้ใส่บาตรครับ เดินเล่นก่อนครับแม่มะลิ ให้แม่ควาน กับลูกควาน จัดของเตรียมของไว้ก่อนครับ ฝากแม่แม่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องช้างมะลิทองครับ หากินหญ้าก่อนครับบริเวณวัดครับ รอแม่ควานกับลูกควาน จัดของเตรียมของก่อน บริเวณวัดป่า
สวัสดีค่ะมะลิช้างทอง มาใส่บาตรที่วัดจ้า มาใส่บาตรที่วัดจัวเอ็น ให้ลูกสาวมุจิวเอ็นมุเศร้าสวะ ให้ลูกทุสเตียเจียงเตเตียเจียง ใส่มือช้างลูกใส่มือช้างลูก
เก็บเลย เก็บโอ้ย สูงบน
กำลังใส่บาตรวันพระวันนี้วันพระจ้า
เอ๊ะไม่กัดเตอร์ จะตรงมวยปะ
ใส่บาตรวันพระเป็นสิริมงคลแก่มะลิจ้า จะได้คลอดลูกง่ายๆจ้า ใส่ให้หลวงตาจ้า
เก็บมวย เก็บบนสูงใจ ตามต้องยื่นมาให้ช้างยื่นไปเลย
โอ้หลวงตาให้มีของขวัญให้มะลิกินด้วยจ้า
เก็บเลย เก็บมวย
ใส่ดอกไม้ด้วยนะคะลูกใส่ดอกไม้สวยๆจ้า
เอา
จ้าให้กดไลค์กดแชร์ให้มะลิทองด้วยจ้าโตแซงเท่า เอ็นตะโกแซงวะ
ไปแปะน้ำร้อน
ไปแล้วไปแล้ว
สาธุอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเจยสุจิตานัง ลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคัง วุฒิเจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเต
จ้า นมัสการจ้าหลวงตา
ตอบด้วยว่า ครับทำบุญใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย ลูกสาวห่อเอาช้างกลับบ้าน เกาะจู้เกาะตอจู้ พามาแล้ว ไอ้ข้อเหรอ กอบโต ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยลูกสาวพาช้างกลับบ้านครับ บริเวณวัดป่าครับ กลับบ้าน เอาไปผูกไว้ในป่าเหมือนเดิมครับ เพราะว่าอยู่บ้านยังไม่มีร่มให้เขาอยู่ครับ วันนี้มาทำบุญใส่บาตร เสริมดวง สะเดาะเคราะห์ ให้แม่มะลิและลูกอยู่ในท้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง คลอดง่ายๆ เลี้ยงง่ายๆ โตเร็วๆไม่ดื้อ กินอะไรแม่มะลิดมอะไรนั่น กินต้นไผ่กินใบไผ่ครับ สวัสดี ศาลปู่ตาหน่อยเร็วแม่มะลิครับ วันนี้ มาทำบุญแล้วก็มา ไหว้ศาลปู่ตาด้วยครับ เพื่อจะได้เป็นสิริมงคล เพื่อจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ครับสวัสดีครับ หวัดดีเสร็จก็เดินทางไป ผูกไว้ที่ป่าครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มาถึงกกหลักแล้วครับ กลางวันจะผูกไว้ตรงนี้ครับ ตกบ่ายๆ ก็จะไปบ้านน้องต๊อกแต๊กครับ ฝากแม่แม่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีแม่แม่ FC เนี่ยเลยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ